สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบปังคุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปังคุงจะพาคุณแม่ไปฉีดวัคซีนค่ะ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงเกือบจะเก้าโมงยี่สิบแล้ว แม่มีนัดฉีดสิบโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคุณนายเขาตื่นเต้นเดี๋ยวแอบไปดูนางกันดีกว่าอ่ะตอนนี้เราดูเวลาก่อน นี่นะคะเก้าโมงยี่สิบสองนาทีไปลงไปดูนางดีกว่า คุณนายเสร็จยัง พี่กวาดมารับกี่โมง
เนี่ยแม่ไหนดิ นี่ก็วางนี่นะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นดิ เนี่ย
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นน่ะ
ไปถึงอาจจะไม่มีวัคซีนก็ได้นะ
โอ้ นอนไม่หลับเมื่อคืนนี้ตื่นตั้งหลายหนน่ะ
<laughs> แค่ไปฉีดยาแค่นี้มันต้องสวยด้วย
ตื่นเต้น ก็คนสวยอะค่ะ
เออ โอเค
โอเคไหมโอเคไหมเดี๋ยวถกขาเดี๋ยวถกขาเดี๋ยวถกขา
โอเคสวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวขอไล่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เออ
แม่ต้องเอาแบบเปิดไหล่ได้ถนัดถนัดนะ
นี่ไงนี่ไง
เออ โอเค โอเค
เออนี่ไงเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวรอพี่กวาดมารับ
เออ
นี่ตรงตรงตันตรงตรงจะเรียกเป็นตรงตรงกับตันตันมารวย ยังไม่ได้อ่ะ นี้นะคะ ก็เป็นยืนยันนัดหมายนะคะ ไปที่โรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ วันนี้ เวลาสิบโมงนะคะ จริงๆเขาเราต้องรีบไปแล้วนะเนี่ย
ก็พี่กวาดน่ะยังไม่มา
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ มาถึงแล้วนะคะ อ่ะขึ้นมาค่ะ อะไรนะ
ไม่ใช่ลูก
face shield นี่ฉีดแอลกอฮอล์ป่ะคะเนี่ย face shield
ปวดขี้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะแป๊บนึง
เมื่อคืนตื่นตั้งหลายหน
โอเค
ใส่
นี่นะคะ
เข็มขัดจ้ะ
มีวัดความดงความดันส่วนตัว Apple Watch อื้อหือโคตร high technology เลย
เดี๋ยวก่อนกำลังคาดค่ะ
นี่ บอสขับรถมารับนะคะ วันนี้ปังคุงไม่ต้องขับนะคะ ไม่ต้องทำอะไร คอยฉีดแอลกอฮอล์อย่างเดียว
ถือขวดแอลกอฮอล์เดินตาม
สิริบัญชาต้องเข้าแล้วนะคะ บอกหลายรอบแล้วนะคะ
เออ
เข้าเมื่อไหร่จะโชว์โลโก้หล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เอาโลโก้ออกนะคะ อืมดีนะคะ ไม่ไกลบ้านเรา
โอ้พยาบาลค่ะ
ลงมา
แต่ว่าไอ้ ไปฉีดถามว่าเขา
ห้าม
วันนี้ค่ะมาฉีดวัคซีนค่ะ วัคซีนโควิดอะค่ะ
อาคารสี่ชั้นเก้านะครับ
อาคารสี่ชั้นเก้าจอดรถได้ตรงไหนคะ
ใต้ดินตึกสี่เดี๋ยวพี่วิ่งตรงมาเนี่ยแล้วพี่ขึ้นล้ำมาลงใต้ดินฝั่งนี้
ตรงนี้ หรือตรงตรงนี้แล้วก็วนมาใช่ไหม
ขึ้นไปแน่ล่ะแล้ววนมาไปลงใต้ดินตรงนี้
โอเค
เกิดน่ะ
ถึงแล้วนะคะ ดูแล้วไม่รู้จะมีลอตเตอรี่ขายเปล่า ชั้นเก้าอาคารสี่ ขี่พอไม่ได้ล้างรถ คิดนั่น หกเก้ามาไหม คิวเป็นร้อยไม่ว่าแต่มีวัคซีนหรือเปล่า
มี ที่นี่เขาจะมีอยู่
อ๋อเราต้องลงไปข้างล่างก่อน
เราลงไป
วัคซีน แมวไปเลยไปเลย ลงตรง ห้องน้ำไหมน่ะ ห้องข้างในนะห้องในห้องน้ำข้างใน
ผ่านได้ค่ะ ผ่านได้ค่ะ ผ่านได้ค่ะ
ชั้น ชั้นเก้า อาคารสี่ชั้นเก้า เราลงทะเบียนมาก่อนแล้วไปเข้าห้องน้ำ
โรงพยาบาลนี้ดีไปฉีดแบบ
ไม่ร้อนไง
หนาหามากเลย
พูดไทย พี บี เอส นี่คือจะเป็นยังไง
อะไรนะ
ฉันไทย พี บี เอส ไม่รู้จะดีหรือเปล่า
น่าจะ ดีกว่าของฉันหน่อยหนึ่งฉันที่โรงเรียน
ไปยื่นเลยยื่นบัตรประชาชนเลย ว่าไงแม่
เขียน
อ่ะไปเข้าห้องน้ำ
เขียนเรียกเขียนเรียบร้อยยัง
อ่ะไปเข้าห้องน้ำไป อ่ะแม่ห้องอ่ะห้องน้ำน่ะ เอาเท้าดิ เออ ไวมาก เดียวนะเขาไม่ได้ให้เข้าด้วยนะ จะถอดแมสทำไมใส่เข้าไปดิ
โอ้ร้อยยี่สิบสามตื่นเต้นนะ
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปไปนั่งปะ นั่งรอปะนั่งนี่
เดินเดิน
เขาให้เข้าไปคนเดียวนะ
ตื่นเต้นหลาย
เมื่อวานนั้นเท่าไหร่
นี่ฉีดแล้วอันนี้ฉีดแล้ว
เจ็ดสิบสอง
เออ
อันนั้นน่ะนั่ง
ฮะ
ตื่นเต้นหายใจไม่ออกด้วยอยู่บ้านไม่ได้ใส่แมส
ตื่นเต้นทำไม หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก
ไม่ค่อยออกนอกบ้านไง
ใส่สองชั้นน่ะใส่ชั้นเดียวแล้ว
ไม่อะ เต้นนะ
เ
กระเป๋าไม่ต้อง
จ๊ะ
ดียว
เอาไปนะ
ร้อยยี่สิบ
ตื่นเต้นนะจ๊ะ
ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาอะไรไปเลย
เอาปากกลับไปเออ เข้าไปเป็นเพื่อนไม่ได้เข้าไป สู้ๆแม่ เลขอะไรเลขอะไร
จำไม่ได้
อ๋อกรอก เอาพี่กวาดกรอกให้แม่หน่อย ทำไมนะ เดี๋ยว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  มีกระเป๋า ต้องมาฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยนะ ของแกกรอกไว้ตอนนั้นนะ
เอ้า ขอบคุณนะคะอย่างอื่นไม่ต้องใช่ไหมคะขอบคุณ
ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ค่ะ
ความดันสูง
แล้วความดัน แม่เอาความดันมาสูงแต่แม่หัวใจเต้นเร็วตื่นเต้น
นั่นไงช่องที่สองอ่ะเออ ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ความดันเท่าไหร่แม่ร้อยหกสิบ
ร้อยเท่าไหร่คะ
ร้อยหก ร้อยเจ็ดสิบโอ้โหเยอะ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
สูงมากเลย
ก็สูงมาตื่นเต้นอ่ะน้องสองร้อยสิบเจ็ดแต่วันนั้นอ่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
แม่ก็ยังถือว่าดีกว่าน้องเยอะ
ไปคิวที่สามไปต่อคิวที่สาม แม่แม่เดี๋ยว จะแม่แม่อย่าเพิ่งแม่ครับ นี่ใช่ไหมครับนั่งรอตรงนี้ป่ะครับเอาแม่ไปนั่งรอตรงนี้
ต้องต้องยื่นไหมคะ
โอ้ โซนนี้ก็คือคัดกรองพอความดันสูงเขาต้องมาคัดกรองเนี่ยเห็นไหม
ไม่ทุกครั้งต้องค่ะทุกคน
อ๋อตรงทุกโซนทุกคนใช่ไหมอ๋อ
ทุกคนเนี่ยเราก็จะมาถามว่าแบบประวัติเป็นยังไง
โอ้ยหมายเลขสามเลขสวยด้วย หมายเลขสามเลขสวย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
เออเป็นภูมิคุ้มกัน
โกจินานนท์ค่ะ ฝากมาชวนแม่คุยหน่อย
ไม่เป็นอะไร
ไม่ต้องกลัวเข็มเล็กนิดเดียว ไม่มี
เหมือนมดกัด
หมดกัดนิดเดียว
นี่
คุณหมอมือเบานิดเดียวไม่เป็นไร
ฝากมาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อย
โอ้โห
มาคุยกันหน่อย
มาคุยกันหน่อยเหรอสัตว์
โอ้
มาคุยกันหน่อยฝาด มา
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เย็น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 
เออกวาดมานี่กวาดมานี่ขอจับ
เขาชอบหน่อย
ผมไปอยู่ข้างแม่ไป
ขอจับหน่อยลูก
เออ
อืม
ยังค่ะ
ยังเลยค่ะ อ๋อนั่งสังเกต เดี๋ยวเจ็บนะแม่
เอ้ยขอบคุณพยาบาลด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เบาไหมเจ็บเหมือนมดกัดใช่ไหม
อุ้ยขอบคุณเปล่าเปล่าเปล่า
เห็นไหมพี่พยาบาลแล้วสวยด้วยฉีดเบาด้วย
ค่ะลืมเอกสารอ่ะ
อ่ะ
เอาไปตรงนู้นเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะไป
เออ
<laughs> ไม่เคยไม่เคยอะไรต้องมีลูกตลอดเวลา
ไม่เคย เออ
อ๋อมีคน
ข้างหน้า
ไปดิไปไปไปข้างหน้าเลยอะ
ข้างหน้าก็ได้ไปนั่งข้างหน้า
ไปนั่งคนเดียวน่ะ
ดูว่า
แม่เขาถามว่าไงบ้างตอนอันเนี้ย
อะไรนะ
เอ่อดันหลังไม่เห็นถามอะไรเลย
ก็ไม่มีอะไร
ตอนคัดกรองไม่ได้ถามอะไรเลย
ฮึ
อ๋อ
ไม่ถามอะไรเลย
ก็ความดันโอเคสำหรับคนอายุขนาดนี้
ผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
เออไม่ได้ไม่ได้ดู
เป็นไงอาการเป็นไงบ้าง
เฉยๆ
เออเจ็บไหม
ไม่
ไม่รู้สึกเลยตรงแขน
เออ
ไม่เลย
เฮ้ยหิวน้ำไหม
ฮะ
หิวน้ำปะ
กินน้ำแล้ว เอาน้ำมาด้วยอยู่ในกระเป๋า
อ่าเชิญชวนคนให้มาฉีดวัคซีนค่ะ
เอาน้ำมาเอง อืม
เชิญชวนสิคะ
เชิญชวน
ก็มาฉีดกันนะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ
อืมที่นี่เขาบริการดีเนาะ
ที่โรงโรงพยาบาลวิภาวดี
เออบริการดี
บริการดีมากเลยลูก
เย็นเย็น
เย็น อากาศเย็นสบาย
ลูกมานั่งด้วยด้วย
ลูกก็มานั่งด้วยทั้ง สอง คนเลยเนี่ย
อืม
อืม
สิทธิพิเศษอีกละ
อืม
อืมโอเค
เคค่ะ
สู้ๆ
สู้ ๆ ค่ะ
ในบางท่านอาจมีไข้หลังฉีดได้ ถ้ามีไข้ก็ให้ทานพวกพารารักษาลดไข้ก็ได้นะครับ
ถ้าเป็นไข้นี่จะเป็นนานไหมคะ?
ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหลังฉีดไปครับมียาลดไข้ต่ำๆได้ใช่ครับ ถ้าไม่มีไข้ก็บางคนก็ไม่มีเลย เรียบร้อยครับกลับได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ